หลังจากที่เราได้เรียนเวกเตอร์โมเมนตัม4มิติแล้วนะครับ เราก็จะมาลองทำตัวอย่างดูนะครับ ทีนี้ก็ต่อจากคราวที่แล้วจะเป็นตัวอย่างข้อที่ 12 ทีนี้ข้อตัวอย่าง 12 เนี่ยมันจะมี 10 ข้อย่อยนะครับ ก็คือจะเป็น 12.1 ถึง 12.10 ก็ถ้าใครอยากไปเซิร์นก็ควรจะทำตัวอย่าง ข้อที่ 12 เนี่ยในแต่ละข้อย่อยเนี่ยโดยใช้เวลาไม่ควรเกิน 5 นาทีนะครับ ก็จะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับ พลังงานโมเมนตัมอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาเปิดหัวด้วย 12.1 ก่อนเลย ก็คืออนุภาคมีมวล 11.7 คูณ 10 กำลังลบ 27 กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 0.336 เท่าของความเร็วแสง ตามรูปนี้นะครับก็คือมันมีระนาบ x y อยู่ระนาบ x y อย่างนี้ แล้วก็อนุภาคเนี่ยมันเคลื่อนที่ทำมุม 30 องศา กับแกน x นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือรูปความหมายของรูปที่วาด อันนี้เหมือนกับว่าให้เราลองแทนค่าสูตรก่อนก็คือ จงเขียนเวกเตอร์โมเมนตัม4มิติสำหรับอนุภาคนี้ นะครับเวกเตอร์โมเมนตัม4มิติสูตรว่าไง ทบทวนสูตรก่อนใครจำได้หรือใครจำไม่ได้นะครับก็สูตรก็คือ m แกมมา c t บวก m แกมมา vx i บวก m แกมมา vy j ทีนี้ มันวิ่งอยู่บนระนาบ x y ใช่ไหมฉะนั้นแกน z ไม่ได้เคลื่อนที่ก็เป็นศูนย์ก็ไม่ต้องเขียนละกันนะครับ ตามนี้ ทีนี้เราก็หาแกมมาก่อน โจทย์บอกความเร็วของอนุภาคที่ผู้สังเกตเห็นสมมุติว่าก็คือมีผู้สังเกตคนหนึ่งเห็นอันนี้ นะครับเห็นอันนี้ แกมมาก็จะถูกแทนค่าโดย คำนวณโดย 1 หาร square root 1ลบ 0.336 กำลัง2นะครับ แกมมาตัวนี้แทนค่าด้วยความเร็วของวัตถุที่ผู้สังเกตเห็น ก็กดเครื่องคิดเลขไปเลยนะครับ อย่าลืมยกกำลังสองเนอะอันนี้ก็จะได้เป็น 1.062 นะครับ ต่อไปเราต้องหา vx vx ก็คือความเร็วอันเนี้ยมันเป็น 0.336 c เราก็ต้องแตกด้วยใช้คอสมาก่อนนะครับ ก็จะเป็น 0.336 แล้วก็คอส30 แล้วก็คูณความเร็วแสงนะครับ ซึ่งติดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยคิดเลขนะครับ ก็0.336 คูณ คอส30 ก็จะได้เป็น 0.291 c อันนี้ นี่คือ vx ต่อไป vy ก็แตกไซน์ ก็จะเป็น 0.336 ไซน์ 30 แล้วก็คูณความเร็วแสงนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น 0.168 เท่าของความเร็วแสง แบบนี้ ทีนี้ VZ เป็น 0 นะครับ อันนี้ขอคอมเมนต์นิดนึง ถ้าเราคำนวณอย่างนี้คิดว่าจะได้อะไร 0.168 c ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย 0.291 c ทั้งหมดกำลังสองถ้าเราคำนวณนี้คิดว่าจะได้อะไร มันก็ต้องได้ขนาดของความเร็วใช่ไหมก็ต้องได้ 0.336 c เนาะลองกด พวกเราก็ทางบ้านลองกดเครื่องคิดเลขดูก็ได้นะครับ ก็ ผมกดก็จะได้ประมาณนี้ 0.336 แล้วก็ c นะครับ ก็ตามนี้ ทีนี้สีแดงก็ตีต่างว่าเป็นการตรวจคำตอบนะครับ เราก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคำนวณเนี่ยมาแทนค่า โมเมนตัมนี้ก็จะแทนค่าได้ว่าเป็น คิดทีละตัวแล้วกันครับ ก็คือ m แกมมา c เนี่ยก็จะเท่ากับ 11.7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 27 แล้วก็อันนี้ m ต่อไปแกมมาก็คือ 1.062 แล้วก็ c ก็คือ 3 คูณ 10 กำลัง 8 แบบนี้นะครับ ก็กดแต่ตัวเลขส่วนเลขชี้กำลังก็ ลบเลขเอานะครับ อันนี้ถ้าคิดเลขไม่ผิดก็จะได้เป็น 37.276 ทีนี้ 10 ยกกำลังก็คือลบ 27 บวก 8 ได้ลบ 19 หน่วยก็เป็นกิโลกรัมเมตรต่อวิเป็นหน่วยของโมเมนตัมนะครับ ต่อไปเราก็คำนวณ m แกมมา vx เพื่อที่จะมาแทนค่าตัวกลางนี้ เราก็เขียนนะครับก็คือ m ก็คือ 1 11.7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 27 แกมมาก็คือ 1.062 ทีนี้ vx ก็คือ 0.291 แล้วก็มี c c ก็คือคูณต่อด้วย 3 คูณ 10 กำลัง 8 ทีนี้พวกเราทางบ้านก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถามว่ายากไหมไม่ยากแต่มันเยอะเหลือเกินแต่เราสังเกตดีๆนะ ไอ้สีแดงเนี่ย ผลคูณของสีแดงเนี่ยมันก็คือตัวนี้จริงไหม ดังนั้นถ้าเราอยากคิดเลขง่ายๆนะครับเราก็เอาไอ้เนี่ย 37.276 เนี่ยมาคูณแค่ 0.29 ก็พอนะครับเพราะว่าไอ้สีแดงเนี่ยสีแดง3ตัวเนี่ยคูณกันมันก็คือ 37.276 แล้วอ่ะผมก็จะกดเครื่องคิดเลข 37 กว่าๆเนี่ยคูณ 0.291 นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น 10.847 คูณ 10 กำลังลบ 19 กิโลกรัม เมตรต่อวิ อันนี้คือ m แกมมา vx ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ m แกมมา vy มันก็คือ 11.7 คูณ 10 กำลังลบ 27 นะนี่คือ m ต่อไปแกมมาก็คือ 1.062 ต่อไป vy เนี่ยก็คือ 0.168 นะก็เขียน 0.168 แล้วก็คูณกับ 3 คูณ 10 กำลัง 8 จริงไหมเนาะแต่เราก็จะพบว่ามันก็เหมือนเดิมมาแหละเพราะว่าไอ้3ก้อนเนี่ย3ก้อนเนี่ยคูณกันเนี่ยมันก็คือไอ้ 37.276 นั่นแหละดังนั้นเพื่อความง่ายและความสะดวกก็คือเอา 37.276 มาคูณด้วย 1.6 0.168 ไปเลยนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 6.262 คูณ 10 กำลังลบ 19 กิโลกรัมเมตรต่อวิ อย่างนี้ดังนั้นเวกเตอร์โมเมนตัม4มิติก็จะคูณออกมาได้ ก็จะเขียนแทนค่าลงไปเป็นตัวเลขก็คือเปิดวงเล็บนะครับ 37.276 t บวก 10.847 i บวก 6.262 j ปิดวงเล็บแล้วก็คูณ 10 กำลังลบ 19 ในหน่วยกิโลกรัมเมตรต่อวินะครับ แบบนี้นี่คือเวกเตอร์โมเมนตัม4มิติ ทีนี้ ลืมไปยังว่าเวกเตอร์โมเมนตัม4มิติตีความว่ายังไง อันเนี้ยคือ พลังงาน หารความเร็วแสงนะพลังงานหารความเร็วแสง ต่อไปอันเนี้ยคือโมเมนตัมที่แท้จริงตามแนวแกน x อันนี้คือโมเมนตัมที่แท้จริงตามแนวแกน y ฉะนั้นถ้าโจทย์ถามว่าเอ้ยผู้สังเกตคนเนี่ยจะเห็นโมเมนตัมของอนุภาคเนี่ยเท่าไหร่ พวกเราจะต้องตอบเลขนี้นะครับก็คือ 10.847 คูณ 10 กำลังลบ 19ในตามแนวแกน x แล้วก็ 6.262 คูณ 10 กำลังลบ 19 ตามแนวแกน y แต่ถ้าเกิดโจทย์ถามพลังงานล่ะเราก็เอาไอ้37เนี่ย มาคูณ c เข้าไปนะครับสมมุติถ้าเกิดโจทย์ถามพลังงาน ก็จะเป็น 37.276 คูณ 10 กำลังลบ 19 แล้วก็โปะซ้ำไปอีก c อย่างนี้ ก็กดเครื่องคิดเลข37 คูณ 3 นี้ก็พอนะครับ ก็จะได้เป็น 111.828 คูณ 10 กำลังลบ 11 ในหน่วยจูล เนาะเพราะว่าลบ 19 บวก 8 ได้ลบ 11 ทีนี้ยังไม่หนำใจ เขาอาจจะถามเป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็คือ E เท่ากับ 111.828 หาร 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 11 บวก 16 ไม่ใช่บวก 19 นะครับ ทั้งบ้านลองเดาซิว่าผมกำลังคำนวณอะไร อันนี้ได้ 69.893 คูณ 10 กำลัง9ลบ1เหลือ 8 อันนี้จะเป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์นะครับหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์หรือถ้าเกิดเราจัดให้เท่ๆ ก็จะเป็น 6.989 GeV เพราะว่า G คือ 10 กำลัง 9 ใช่ไหมจิกกะเนาะเมกะกำลัง 6 จิกกะกำลัง 9 นะครับดังนั้นเราสามารถตอบได้ว่าอนุภาคเนี่ยมีพลังงาน 7 GeV ได้นะครับเผื่อทางบ้านเคยได้ยินว่าเครื่องเร่งอนุภาคเร่งพลังงานได้เท่านั้น EV สมมุติ 13 TeV อะไรอย่างเงี้ยก็คือ E ตัวนี้แหละนะครับ E ที่เป็นองค์ประกอบที่ศูนย์ของโมเมนตัมนี่แหละนะครับ